สวัสดีครับนี่เป็นช่วงสุดท้ายของวันนี้นะครับ วันเสาร์นะครับที่7นะครับกันยายน 2567 นะครับ เดี๋ยวผมอีกสักครู่หนึ่งนะฮะตอนนี้เข้า jingle เสียงคุณแม่อยู่นะครับ กับรายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะครับ วันนี้ไม่สามารถที่จะผ่านซูมได้นะครับ ผ่านทาง Facebook Live นะครับ ก็เลยไลฟ์สดผ่านทาง Facebook Live ของผมเองนะครับ สักครู่นะครับ 9:55 นาทีนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะครับ ช่วงท้ายของวันนี้นะครับ ก็ออกอากาศควบคู่กับทาง Facebook Live ของทางผมด้วยนะครับ คุณวีรพงษ์อัสดรธีรยุทธ์นะครับ ผมก็ออกอากาศสดทั้งทางคลื่นนักปัดวิทยุ FM 90.5 นะครับ YouTube Streaming นะครับ ที่ช่องมิติข่าว 90.5 นะฮะ เสร็จแล้วก็สามารถที่จะชมภาพนะฮะหรือคลิปการจัดรายการสดๆได้แบบออนไลน์ก็ที่ Facebook Live ของผมนะฮะคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะครับที่วีรพงษ์อัสดรธีรยุทธ์นะครับพอดีเมื่อวานนี้นะฮะที่เคยติดค้างอยู่2เสาร์แล้วนะครับ ที่เกี่ยวกับเรื่องที่ผมบอกว่า ผมนับถือท่านหลวงปู่น้อยนะครับ วัดโพไทยมณีนะครับ จังหวัดเพชรบุรีมากๆเลยนะครับ แล้วก็เมื่อวานนี้ผมก็นำลงคลิปต่างๆนะครับที่ เกี่ยวกับการปลุกเสกเหรียญท่านเทพเจ้ากวนอูนะครับหรืออากงท่านเทพเจ้ากวนอูศาลเจ้าพ่อกวนอู บริเวณชุมชนชาวตลาดสมเด็จเจ้าพระยาคลองสานนะครับ รุ่น1นะครับก็ออกปี 2536 ใช่ไหมครับ แล้วก็มา เหรียญรุ่น 2 ออกปี 2538 ใช่ไหมครับ แล้วก็ในพิธีรุ่น 2 เนี่ย 2538 ก็จะมีออกรูปหล่อ ลอยองค์รุ่นแรกด้วยนะครับ ของทางศาลเจ้าพ่อกวนอูนะครับ รูปหล่อองค์อากงนะครับนะฮะก็ผมก็ทำประวัติไว้นะฮะแล้วก็พอดีเมื่อวานลองคำนวณดูแล้วก็เครียด ลองจัดทำเป็นคลิปดูนะครับ ก็รวบรวมสถิติต่างๆ ที่ผมได้เคยนำลง นะครับในช่อง Facebook ต่างๆนะครับ หรือว่า Social Network ใช่ไหมครับ ก็รวมเป็นคลิปที่ลงทาง YouTube Channel ด้วยนะครับ แล้วก็มี IG มีทาง ระบบ ทาง LINE Room แล้วก็มีแชร์ไปที่ TikTok อะไรต่างๆ ใช่ไหมครับ แล้วที่ ขออนุญาตเน้นย้ำถึงเหรียญรุ่น 2 นะครับ กับรูปหล่อลอยองค์ที่ท่านหลวงปู่น้อยนะครับ วัดโพไทยมณีนะครับ จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ได้มาปลุกเสกให้นะครับ ได้มาอธิษฐานจิตให้ภายในศาลนะครับ ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ผมเคารพรักและศรัทธามากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็น ในงานพุทธาภิเษกนะครับ ก็ได้หลวงปู่น้อยนะครับ และกีจิครูบาอาจารย์อีกหลาย ๆ ท่านนะครับ หลวงปู่น้อยนะครับ พระครูกิติวัชราภรณ์นะครับท่านเป็นเจ้าคณะตำบลบางจานนะครับหนองสโหนนะครับ ท่านเจ้าอาวาสวัดโพไทยมณีนะครับตำบลบางจานนะครับอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะครับ และครูบาอาจารย์ท่านอื่นๆด้วยนะครับ แล้วก็ผมเคยเล่าให้ฟังถึงเหรียญรุ่นนี้นะฮะปี 38 จะแตกต่างจากปี 36 ถ้าปี 36 นะฮะด้านหน้ากับปี 38 องค์อากงจะเหมือนกันแต่ด้านหลังนะฮะถ้าเป็นปี 36 จะเป็นเขียนตัวบรรจงใช่ไหมครับ แต่ถ้าปี 38 เนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับลายมือเขียนใช่ไหมฮะแล้วก็ได้รับความ เมตตากรุณาจากท่านหลวงปู่น้อยและครูบาอาจารย์หลายๆท่านนะครับ แล้วก็ เป็นการเหมือนกับออกในวาระเนื่องใน วาระที่ระลึกฉลองการสร้างเก๋งจีนริมน้ำนะฮะที่เก๋งจีนริมน้ำศาลเจ้าพ่อกวนอูใช่ไหมครับที่ถ้าเราไปไหว้ศาลเจ้าพ่อกวนอูก็เข้าไปทางซอยสมเด็จเจ้าพระยาซอย3ตรงเข้าไปข้างๆวัดอนงเข้ามาผ่านสวนสมเด็จย่าก็จะมาถึงศาลเจ้าพ่อกวนอูใช่ไหมครับที่ด้านข้างสมัยก่อนจะเป็นโรงน้ำปลาของเราแปะท่านหนึ่งใช่ไหมครับแล้วเราก็ตอนนี้สร้างเป็นโรงงิ้วสมัยก่อนโรงงิ้วเก่าก็จะมาสร้างเป็นเก๋งจีนริมน้ำนะฮะแล้วเรามีออกเหรียญในวาระปี38ใช่ไหมครับแล้วก็มี พิธีปลุกเสกในวันที่3มิถุนายน 2538 ใช่ไหมครับแล้วก็มีการหลังจากนั้นในวันที่10ก็จะมีการบูรณะและปิดทององค์อากงท่านเทพเจ้ากวนอูแล้วมีการแห่ท่านเทพเจ้ากวนอูใช่ไหมครับก็จะมีปี36 37 38 39ตรงนี้สามารถติดตามและค้นหาคลิปต่างๆของทางผมได้ที่ช่อง YouTube Channel ของผมหรือว่าโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับก็พิมพ์ได้เลยนะครับคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮาศาลเจ้าพ่อกวนอูคลองสานนะครับก็จะเห็นคลิปต่างๆนะฮะและที่ได้เรียนถึงท่านหลวงปู่น้อยท่านศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะครับเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เคยเชิญหลวงปู่น้อยวัดโพไทยมณีนะฮะมาที่โรงไข่ที่บ้านผมด้วยนะฮะพอดีตอนนั้นผมยังเด็กๆอยู่ใช่ไหมครับพอหลวงปู่น้อยมาคุณพ่อคุณแม่ก็บอกว่าให้หลวงปู่ช่วยเหมือนกับ ช่วยเป่าให้นะฮะหลวงปู่ก็ให้หากรรไกรนะฮะกรรไกรที่บ้านนะฮะเป็นกรรไกรเหล็กแล้วท่านก็มาจารที่ศีรษะให้นะครับก็ลงอักขระลงยันต์นะครับแล้วก็เป่านะฮะผมว่ามันขลังดีนะฮะแล้วท่านก็เก่งมากเลยนะครับแล้วมีญาติผู้ใหญ่ท่านหนึ่งก็นับถือหลวงปู่น้อยวัดโพไทยมณีมากๆเลยใช่ไหมครับบ้านอยู่แถวซอย วัดลาดบัวขาวนะครับ ก็มีเชิญท่านหลวงปู่น้อยมาในงานอย่างเช่นว่าทำบุญบ้านหรืออะไรต่างๆด้วยนะครับแล้วก็ประวัติต่างๆสืบค้นหาได้นะครับในเพจของทางวัดโพไทยมณีนะครับหลวงปู่น้อยนะครับท่านศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะครับและเหรียญเทพเจ้ากวนอูที่ผมเคารพนับถือศรัทธาไม่ว่าจะเป็นรุ่น1รุ่น2หรือรูปหล่อลอยองค์เนี่ยเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยค้าขายหรืออะไรต่างๆต้องลองขออากงดูอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับผมและป่าอุ้ยขอกราบลาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเดี๋ยวเสาร์หน้ากลับมาเจอกันใหม่นะครับคิดว่าเสาร์หน้าคงเข้าผ่านระบบซูมได้แล้วก็ Facebook Live ได้นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับผม